กลับมาที่คู่มันมวยไทยกันต่อครับยังอยู่ที่ศึกวันมิตรชัยครับของมิตรนครครับหรือสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับ
เอาละครับยังเหลืออีกสองคู่ให้ได้รับชมกันมาแล้วครับ คู่นี้ครับ แม่เห็นชื่อตกใจนึกว่าคู่เอก นะคู่นี้เป็นคู่รองครับสองคมศิษย์เจริญทรัพย์พบกับมงคลแก้วสอสมหมาย
<laughs> ครับหรือสองคมนี่หรือสีเสื้อเดิมก็สอยุพินดานั่นแหละครับ
ครับ ต้องมาดูแล้วครับ วันนี้สองคมศิษย์เจริญทรัพย์ศิษย์ของเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่อง
บาวีบาวี
บ่าววี
<laughs>
นะครับ ก็สองคม หรือนายมูฮัมหมัด สาบวชนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีนะ
ครับ
จากอำเภอสิงหนนครอาสิงห์นครสงขลา
ครับ
นะครับสามค่าตัว สามหมื่น บาทนะ
อืม
นะครับส่วนทางด้านมงคลแก้วหรือคติยะนครแก้วครับปีนี้อายุ สิบเก้า ปีจากโกสุมพิสัยมหาสารคามค่าตัว สองหมื่นห้าพัน บาท
ครับผมสามไฟล์ล่าสุดของสองคมครับก็เป็นฝ่ายแพ้น็อกให้กับทางด้านนพชัยเกียรติภัทรพันธ์ แล้วก็มาชนะคะแนนซูมาอี้อวีรวันไฟล์ล่าสุดครับ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาที่ลุมพินีเป็นฝ่ายชนะคะแนนเทพนิมิตสิทธิ์มนชัย ส่วนทางด้านมงคลแก้วสอสมหมายครับชนะคะแนนบินบนสิทธิ์ดนัยแพ้คะแนนให้กับขวานเพชรสิทธิ์สอสุวรรณภักดีและไฟล์ล่าสุดครับชนะคะแนนแอดดำทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับเมื่อวันที่ยี่สิบมิถุนายนที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้นะครับ
ครับ
ยกที่สามครับกรรมการชุมพลอินตยศครับเป็นผู้ห้ามบนเวที หมดสองยกแรกนี่ก็ยังสูสีคู่ขี้กันอยู่ครับ รักใครชอบใครก็เลือกกันตามสบายครับ
อ่า เอาละครับมาชมครับคู่นี้ คมเดียวไม่พอมีถึงสองคม
ครับ
หรือคู่หน้าก็ยังสองคมอยู่
ใช่ แต่คนละคนกันคนละคม
ครับ เอาเตะขวาเข้าไปโดนสวนมาเหมือนกันครับมงคลแก้ว
ในสดครับมงคลแก้วแต่เก๋ากระดูกมวยนี่ต้องสองคมครับแม่แต่เก๋านี่ล้มไปก่อนซะแล้ว
แม่ล้มลูกนี้กระดูกเกือบหักนะ
<laughs>
ดูรอยสัก ที่ไหล่ซ้ายของมงคลแก้วครับสักขู่ไว้ก่อน
อืม
ดูครับโอ้โห ซ้อมอยู่สอสมหมายมงคลแก้วนักมวยเพียบเลยครับที่ค่าย
ครับ
สามสิบกว่าคนเห็นจะได้
อ้าวจังหวะนี้แม่ ยังยั้งไว้ได้ทันครับสองคม
ยังไม่รีบไม่เร่งครับทั้งคู่ แต่สองยกนี้ต้องบอกว่า เซียนมวยปลล็อกยังนั่งดูกันอยู่เลยนะ
อืม
ยังไม่เห็นท่าทีที่จะขยับเนื้อขยับตัว
ครับอาจจะเป็นเพราะคู่ค้ำนะครับ
ครับ
อาจจะนั่งคิดกันนานหน่อย <laughs> เพราะพลิกไปพลิกมาหลายตลบเหลือเกิน โดยเฉพาะยกสุดท้าย
เอาละเหน็บไปเรื่อยๆครับสองคมแต่มงคลแก้วนี่เดินหน้าปั๊มครับ
ครับ
โดนแล้วไม่มียุบมีย่นเตะซ้ายอีกทีหนึ่งส่งท้ายยกสาม
แม่นี่แหละครับคุณสุนทรอู่ทองครับพ่อบ้านของค่ายสอสมหมายเขาแหละครับ
มา เอาละครับ ต้องมาดูกันต่อครับแต่มวยนี่ไว้ใจไม่ได้
ใช่
นะหมดยกที่สามนี่เสมอสองคมอยู่ครับพี่แป๊ะ
อืม
เอาละยกที่สี่มาว่ากันเลยครับ ซัดกันต่อ
แม่ สองคมยังเดินต้องเดินนะครับ แต่มงคลแก้ววันนี้ยกนี้เน้นรับครับแต่นี่แหละครับสถานการณ์บางครั้งก็ต้องปักหลักสู้เหมือนกัน
ครับ
โอ้ยเดินเข้าไปก็โดนมงคลแก้วดักครับนี่แหละครับแม่ ก็เนี่ยครับพยายามเด้งตีครับสองคมโอ้โหมงคลแก้วก็เด้งตีสู้ครับอ้าว
เอาเอาเท มาลูกนี้นี่เทได้ครับเททิ้งเลย
อืมเนี่ยครับดักทีละนิดทีละนิดครับกินไปทีละนิดครับมงคลแก้ว สองคมก็ แม่แต่ดูแล้วตีไม่ ถนัดเท่าไหร่นะครับมงคลแก้วยัดไส้ลูกนี้ครับ ทั้งไส้หวานไส้เค็มครับผสมกันไปเลย
ครับ
ยังเดินครับสองคม พยายามเข่าครับ แต่ก็โดนมงคลแก้วนี่แหละครับ เถียงตลอดครับ มวยรุ่นน้องครับ ดื้อครับมีเถียงครับ ดื้อไหมกุมารดำ
อ่าดื้อต้องตี
เออ แม่เนี่ยครับก็แลกเข่ากันแล้วครับ แม่แต่ก็ดูไปแล้วครับทีต่อทีแล้วมงคลแก้ว ดูชัดเจนกว่า
อ่าตกใจรอยสักหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแต่คงไม่ใช่อ่ะแม่กระดูกมวยผ่านมวยดีๆมาก็เยอะครับนี่ครับแม่
ครับ
หมดยกที่สี่ซะก่อน
เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้ครับโอ้โหมงคลแก้วไปสิบช่วงตัว
นั่นแหละครับดูครับสองมือเห็นเลยครับ
สองไม้สองมือครับ
เออ
สิบช่วงตัวครับคุณผู้ชม
แม่สักสักรอยอะไรนะขอดูชัดๆหน่อยสิ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เออ มาชมยกสุดท้ายครับ มงคลแก้วครับได้เปรียบเยอะเลยครับสิบช่วงตัวสิบหนึ่งครับ มงคลแก้วก็ตั้งรับแล้วครับบังคับให้สองคมต้องเดินเข้าหา แค่เดินเข้าหานี่ก็เข้าทางมงคลแก้วเขาแล้วครับอย่างนี้
ครับ
พลิกลูกนี้แม่ไม่ลงครับแข็งแกร่งครับมงคลแก้ว
เอาละครับ โอ้โห ดูจังหวะตีครับ
แม่
ตีให้ตายก็ไม่ยุบอะครับมงคลแก้ว
ครับ ต้องหมัดแล้วครับ บังนับบังน็อกเท่านั้นแหละครับแต่เสียงก็เงียบไปแล้ว โอ้โหโดนเข้าไปอีกแม่เราโชว์เลยครับมงคลแก้ว
เอาแม่หวดแข้งขวามา นี่ยังสู้นะ
ครับ
โอ้แฟนรายการก็บอกมาครับพี่แป๊ะใส่ไส้หวานไส้เค็มเนี่ยหิวเลย
<laughs>
จะเผด็จศึกให้ได้แหละ เอาโอ้โหหวดสวนว่ะ มงคลแก้ววันนี้ต้องบอกว่ามาไม่ค่อยเจ็บตัวเท่าไหร่นะ
ครับ
แล้วก็ยกสี่เร่งยกเดียวครับ ยาวเลยครับ
ก็ยอมรับแล้วครับอย่างนี้สองคมแต่ยังมีครับยังมี ช่วงปลายยกแล้วครับ ก็ประคองเกมให้ครบเท่านั้นแหละครับสำหรับมงคลแก้ว
โอ้จะมีศอกกลับ
ดีครับ ยังยังไม่ได้ทันนี่แหละครับแล้วก็ก้มลงกราบนักมวยรุ่นพี่ครับ บนเวทีนี่ไม่มีครับพี่กับน้องแต่เกมการชกจบลงแล้ว
ใช่ครับ
พี่กับน้องก็กลับมาเหมือนเดิม
ใช่เหมือนพี่กับผมนะฮะขึ้นบนเวทีอ้าวแป๊ะเป็นยังไง
อืม
นะ
<laughs>
ถ้าลงเวทีต้องเรียกพี่แป๊ะนะฮะ เอออันนี้ผมแซวเล่นนะฮะ
ครับ ก็เป็นอันว่าครับทางด้านมงคลแก้วสอสมหมายครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนสองคมศิษย์เจริญทรัพย์ไปครับ ก็ขาดลอยครับ สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียงครับ
ครับ